สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการพูดจาประสาช่างอีกครั้งนะคะ รายการดีๆที่ให้สาระความรู้ทางด้านวิศวกรรมแก่ประชาชน ออกอากาศโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์ เช้าๆทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาค่ะ ทาง 101.5 FM นะคะ ค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ <coughs> เรามีหัวข้อที่น่าสนใจอีกหนึ่งหัวข้อนะคะนำมาสู่ท่านค่ะ ชาวกรุงเทพน่าจะสนใจหัวข้อนี้มากทีเดียวนะคะ วันนี้ดิฉัน ดร.ดาว สุวรรณแสง จั่นเจริญเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และวันนี้วิทยากรของเรานะคะ ขอแนะนำรองศาสตราจารย์ ดร.เชาวน์ดิศ อัศวกุล อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมาก ชื่อเรื่องหัวข้ออนาคตการเดินทางในกรุงเทพ Traffic Flow Management ค่ะ ค่ะ อาจารย์ขอเริ่มถามเลยนะคะ ในฐานะนักวิชาการค่ะ อาจารย์มีมุมมองเกี่ยวกับ สภาพการจราจรในกรุงเทพณปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตเป็นอย่างไรคะ
ครับ ก็ในส่วนของ สภาวะการตอนนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วคือเหมือนกับที่ ทุกๆท่านซึ่งก็คือจะต้องสัญจรไปมานะครับตอนเช้าตอนเย็นที่บ้านที่ทำงานนะครับจะทราบอยู่แล้วว่าเรารู้สึกว่าเหมือนกับรถจะเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับเหมือนกับว่าเดินทางแล้วมันขลุกขลักมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุนะครับที่น่าจะพอคาดเดากันได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะถนนเนี่ยเราก็มีอยู่แค่นั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเราต้องการที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ค่ะ
ขนส่งมวลชน
ค่ะ
เพื่อในระยะยาวนะครับก็คือก็จะสามารถที่จะช่วยบรรเทานะครับปัญหาจราจรได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าในระยะสั้นๆเนี่ยก็คือถ้ามีการก่อสร้างอะไรต่างๆเนี่ย
อื
คือเลนหายไปต่างๆนะครับขณะเดียวกันคือปริมาณรถมากขึ้น
ม ค่ะ มากขึ้นค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ติดมากขึ้น
ก็ติดมากขึ้นค่ะ
นะครับเป็นธรรมชาตินะครับทุกๆปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
เป็นที่เลนหายไปด้วยจากการก่อสร้างอาจจะเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถใต้ดินใช่ไหมคะ
ก็
แล้วก็จำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้น
ครับ ครับ
ค่ะ ก็เป็นที่มาที่จะนำมาสู่โครงการที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ค่ะ ก็ อยากจะ พูดนอกจากเราพูดถึงปัญหาการจราจรมาแล้วนะคะก็ในความเชี่ยวชาญของอาจารย์ค่ะ ค่ะว่าอาจารย์ความเชี่ยวชาญของอาจารย์ขอให้อาจารย์เสนอแนะวิธีที่จะเข้ามาปรับปรุงการแก้ปัญหาจราจรอันนี้ค่ะว่า อาจารย์มีเข้ามามีส่วนร่วมกับโครงการชื่อสาทรโมเดลตัวนี้ได้อย่างไรค่ะแล้วก็ค่ะ
ครับ ก็ คงขออนุญาตที่จะเป็นลักษณะของคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มากกว่านะครับเพราะว่าพอพูดเรื่องของปัญหาการ
ค่ะค่ะ
จราจรเนี่ยเป็นปัญหาที่
ค่ะ
ทุกคนเนี่ยได้สัมผัส
ค่ะ
ประจำวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแต่ละคนจะมีเป็นแนวคิดในการที่อยากจะเข้ามาแก้ปัญหา
ค่ะ ค่ะ
นะครับว่า ตรงจุดนี้น่าจะปรับสัญญาณไฟแบบนี้ดีไหมตรงนี้น่าจะห้ามจอดดีไหมจะทำให้รถไหลเลื่อนได้ดีมากขึ้นเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของทางวิศวะจุฬาเองแล้วก็โดยเฉพาะในส่วนที่ทางทีมของผมนะครับก็คือเป็น
อื มค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
ทีม หนึ่งทีมในโครงการสาทรโมเดลนะครับเรารับผิดชอบเรื่องของการบริหารจัดการ
หนึ่งที่ ค่ะ
flow นะครับ
flow ของ
ของการจราจร
เจนค่ะ
นะครับว่าจะมีการเอาเทคนิคเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรบ้างนะครับที่เราสามารถจะเอาเข้ามาผสมผสานกับการปฏิบัติในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็เนื่องจากเราเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยดังนั้นก็คือในการที่เรามีโอกาสที่จะเข้ามาลองศึกษาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ร่วมกันนะครับกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็อยากจะให้ได้ออกมาเป็นบทเรียนต่างๆที่มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนของ ทางวิศวะจุฬาเองนะครับในทางทีมเนี่ยก็คือ
ค่ะ
เราได้ลงพื้นที่นะครับในส่วนของบริเวณสาทรซึ่งก็คือเป็นพื้นที่ที่หลายๆท่านก็ทราบว่าก็มีการจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเป็นพื้นที่ที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ จะมีจุดที่เหมือนเป็นจุดยุทธศาสตร์เลยนะครับเราเรียกว่าเป็นแยกที่เป็นแยกวิกฤต
ค่ะ แยกวิกฤตนะคะ
คือเป็นคอขวดนะครับก็ตรงที่กำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเป็นต้นนะครับเพราะว่ารถจากทางฝั่งธนฝั่งกรุงเทพนะครับก็จะต้องข้ามไปข้ามมาเช้าเย็นนะครับแล้วก็ดังนั้นก็จะเป็นจุดที่เหมือนกับมารวมศูนย์กันแล้วก็นะครับดังนั้นทำให้เกิดปัญหาความคับคั่งนะครับขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ตอนที่เราเข้าไปพูดคุยนะครับกับในส่วนของทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะครับที่ปฏิบัติงานที่
ค่ะ
พื้นที่นะครับสน.ต่างๆนะครับรวมถึงในระดับของที่มองภาพใหญ่ขึ้นมาเช่นที่บกจร.นะครับ
ค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งก็คือรับผิดชอบเช่นกันในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่เกี่ยวข้องนะครับจุดนั้นนะฮะเราก็มองเห็น
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
เป็น ทั้ง ความท้าทายนะครับแล้วก็มองเห็นโอกาสในการที่พัฒนานะครับในส่วนของความท้าทายเองเนี่ยอาจจะมีจากข้อจำกัดหลายอย่างนะครับเช่น
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ปรับสัญญาณไฟจราจรเป็นต้นนะครับบนท้องถนนเนี่ยคือจริงๆแล้วท่านจำเป็นที่จะต้องใช้ข้อมูล
อืมค่ะ
นะครับข้อมูลที่เป็นอยู่ในเวลาจริงเลยคือทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มองจากกล้องบ้างอะไรบ้างนะครับหรือไม่ก็มีการใช้วิทยุสื่อสารติดต่อนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
กลับมานะครับอย่าง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สามารถที่จะปรับควบคุมสัญญาณไฟจราจรนะครับได้
ก็คือสัญญาณไฟจราจรมีตำรวจคอยควบคุมอยู่ด้วย
ในชั่วโมงเร่งด่วนถูกต้องนะครับก็
อ๋อค่ะค่ะ
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยคือ ในเรื่องของข้อมูลที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
บางทีนะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยเพียงพอนัก นะครับ
อืมค่ะ
เรียกว่าท่านก็ต้องทำดีที่สุดเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่เป็น ตัวรับรู้เซ็นเซอร์
ค่ะ
กล้องที่ใช้ช่วยในการบริหารจัดการนะครับมองเห็นว่าหางแถวอยู่ที่ไหนนะครับปล่อยไฟเขียวแล้วได้ไปดีไหมหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นต้องลงไปแก้ตรงจุดเนี้ยนะครับก็คือเป็น
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
ความท้าทายนะครับเพราะว่าทำอย่างไรที่เราจะทำให้ในส่วนของข้อมูลพวกนี้เนี่ยเข้าไปถึงนะครับผู้ปฏิบัติงานได้นะครับในวงกว้าง
ค่ะ ได้ทัน ค่ะ
ทันท่วงที
ฟังทันท่วงทีค่ะ
นะครับ ในขณะที่ประเทศเราจริงๆเราก็ไม่ใช่เหมือนกับเช่นในประเทศพัฒนาหลายแห่งซึ่งอย่างเช่นญี่ปุ่นนะครับเขาจะมีเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์ติดมากมายเลย
อืม ค่ะ อื
นะครับของเรานี่คือเราคงต้องเลือกเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีทรัพยากรนะครับในการที่จะไปลงทุนใน
มค่ะ ค่ะ ในทุกๆด้านค่ะ
โครงสร้างพื้นฐาน พวกนั้นทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็ เลยทำให้ก็ต้องผสมผสานนะครับก็คือทั้งในเรื่องของข้อมูลที่ได้มานะครับเอามาแปลงให้เป็นinformation
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจได้จริงๆนะครับแล้วก็ต้องผนวกกับกลยุทธ์
ค่ะ
นะครับ
กลยุทธ์ค่ะ
ต้องมีกลยุทธ์ในการที่จะปรับนะครับเรื่องของ
ค่ะ อืม
การปรับ flow การปรับสัญญาณไฟจราจรการให้ priority กับทิศทางหนึ่งหรือว่าทิศทางรองเป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ย ทางทีมจุฬาเราเองเป็นทีมวิศวกรนะครับ
ค่ะ
เราเข้าไป ลงขลุกปัญหาในมุมมองของวิศวกรรมนะครับเช่นวิศวกรรม
ค่ะ
traffic วิศวกรรมจราจร
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็คือ เราไปพูดคุยเนี่ยกลายเป็นว่า ทางตำรวจจราจรเองเนี่ยท่านกลายเป็นครูเราด้วยซ้ำไป คือไม่ใช่เราอยู่มหาลัยเราเป็นครูถูกไหมฮะสอนนิสิตแต่ว่าพอออกไปที่พื้นที่เนี่ยเนื่องจากว่าท่านทำงานประจำทุกวันเช้าเย็นเห็นแล้วก็ปรับคือ
ค่ะเพราะท่านเป็น ค่ะค่ะ
trial and error จนได้ best practice ออกมา
อืมค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นจุดที่เป็นจุดแข็งเลยนะครับของคนที่ปฏิบัติงานที่บ้านเรานะครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่า มีประสบการณ์ตรงนั้นแหละมีเราเรียกว่ามีองค์ความรู้
องค์ความรู้ที่สั่งสมมาจากการปฏิบัติจริงเลยใช่ไหมคะ
สั่งสมมา ใช่ นะครับแล้วก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของทางทีมตอนที่เราลงไปดังนั้นเราก็เลยที่จะพยายามผสมผสาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาเครื่องมือทางด้านของที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์
อืมค่ะ
วิศวกรรม
วิศวกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ
นะครับเข้าไปผนวกนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องรับฟัง
ค่ะ
นะครับข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับพร้อมกับในขณะเดียวกันคือจะต้องช่วย
ค่ะ
เช่นทางตำรวจจราจรท่าน ถอดบทเรียน
ถอนบทเรียนที่ท่านได้
ได้ปฏิบัติมาแล้วก็คือมีเป็น
ปฏิบัติมา
best practice ต่างๆนะครับออกมานะครับเพื่อที่จะทำให้
ค่ะ อืม
สามารถที่จะมีระบบ
ค่ะ
นะครับในการที่จะเรียนรู้กลยุทธ์ต่างๆร่วมกันนะครับ
อืม
ได้แล้วก็ สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ต่อได้ในอนาคตมากมายหลังจากที่คือเกิดเป็นองค์กรที่สามารถที่จะเรียนรู้และปรับตัวนะครับให้เท่าทันกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของการจราจรนะครับ
ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ฟังอาจารย์มาคือการทำงานไม่ใช่ว่าทางวิศวะจุฬาลงไปแล้วก็ไปเอาระบบไปวางให้เฉยๆต้องเข้าไปเรียนรู้นำประสบการณ์จากท่านตำรวจจราจรเข้ามาวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงทำงานร่วมกันนะคะ
ครับก็คือ การดึงการมีส่วนร่วมนะครับจากผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกฝ่ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เรา คุยกันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นดำเนินงานเลยว่าเป็นเรื่องที่เราถือว่าเป็นหัวใจ
อื ม เป็นหัวใจของการที่จะทำงานชิ้นนี้
ที่จะทำงานชิ้นนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะ ในส่วนของทางนักวิชาการเองเนี่ยเราจะมีองค์ความรู้แค่เพียงส่วนเดียวด้านเดียวนะครับแต่ว่าถ้าจะแก้ปัญหาในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็คือจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องให้คนที่เขาเห็นปัญหารับทราบปัญหาแล้วก็อาจจะทราบสาเหตุต่างๆได้อย่างแท้จริงเนี่ยนะครับต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำยังไงให้ดึงการมีส่วนร่วมตรงนั้นได้
อื มค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็ หลังจากที่เราพูดคุยกันมาเรื่องการมีส่วนร่วมการทำงานร่วมกันนะคะก็อยากจะขอให้อาจารย์เล่าประสบการณ์ในการทำงานสาทรโมเดลค่ะว่ามันส่งผลกระทบอย่างไรบ้างแล้วก็อาจารย์นำโครงการนี้ไปนำความรู้จากโครงการนี้นะคะประโยชน์จากโครงการนี้ไปประยุกต์ใช้อย่างไรบ้างนะคะ
ผลกระทบในเรื่องของ สภาพการจราจรต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่เรามีการศึกษาร่วมกับทั้งทางตำรวจทางกทม.ทางกระทรวงคมนาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในโครงการแล้วก็รวมถึงนักวิจัยจากทาง
อืม ค่ะ
ทีมจุฬาเราเองนะครับแล้วก็
ค่ะ
ได้มีการประมวลออกมานะครับในเชิงวิศวกรรมจราจรว่า
ค่ะ ค่ะ
แก้ปัญหาหลายมาตรการมากนะครับที่ก็คือในช่วงที่เราทดลองนะครับเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ เดือนมิถุนาค่ะ
ก็มีการประเมินแยกออกมาแต่ละกรณี
อืมค่ะ
นะครับ ใช้ เครื่องมือนะครับมาวัดนะครับทั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ที่เรามีการติดเข้าไปเพิ่มนะครับบนถนนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ตรงบนพื้นถนนนะครับใช้ในการนับรถนะฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลออกมาทุก 5 วินาทีมาตลอด 24 ชั่วโมง
ทุก 5 วินาทีค่ะ
นะครับแต่ละวันแล้วก็
ค่ะ
7 วันต่อสัปดาห์ก็เป็นข้อมูลปริมาณมากเลยนะครับที่เราสามารถเอามาใช้ในการยืนยันนะครับว่าทำจุดไหนมีข้อดีข้อเสียสำเร็จมากน้อยแค่ไหนออกมาเป็นตัวเลขนะครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นอกจากนั้นก็คือมีกล้องนะครับมีติดเพื่อที่จะวัดหางแถวนะครับวัดในส่วนของ
อืม
flow นะครับในแต่ละทิศทาง
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยข้อมูลเหล่านี้ก็เป็นข้อมูลที่เราเอามาประมวลนะครับเพื่อที่จะศึกษาผลกระทบในเชิงของวิศวกรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือมองว่าเป็นเรื่องของ lesson learned นะครับก็คือเป็นบทเรียนนะครับที่ได้มีการเรียนรู้ร่วมกันตลอดโครงการนะครับ
Lesson learned ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยก็คือในเรื่องของการแก้ปัญหาจราจรเนื่องจากว่าเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนมากเนี่ยนะครับแล้วก็คือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่เราคิดว่า ทางจุฬาเนี่ยในอย่างน้อยในตอนที่ดำเนินโครงการอยู่นะครับปีที่แล้วปีนี้เนี่ยก็คือเราเข้ามาช่วยเหมือนกับเป็น
ค่ะ
catalyst นะครับก็คือเป็นเหมือนกับกาวที่ช่วยประสานให้การทำงานต่างๆเนี่ยก็คือมียุทธศาสตร์แล้วก็เจาะลงไปจุดนะครับที่
อืมค่ะ ช่วยประสาน ค่ะ อืม
มองว่าเป็นจุดสำคัญในการที่เข้าไปแก้ปัญหาจราจรของพื้นที่นั้นๆนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะฮะก็ในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่เราคิดว่า
อืม ค่ะ
ทำยังไงในอนาคตเราจะสามารถที่จะขยายผลและทำให้ยั่งยืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าสุดท้ายนี่ก็คือเราคงไม่อยากจะทำฉับฉวยแค่เพียงนะครับครั้งสองครั้งพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
2พื้นที่1พื้นที่นะครับแต่ว่าทำยังไงให้ในขณะเดียวกันก็คือทีมจุฬาเองเราก็มีกำลังคนจำกัด
ค่ะ
นะครับทำยังไงให้เราสามารถที่จะ
สร้าง
สร้างตัวต่อ
สร้างตัวต่อค่ะ
นะครับแล้วก็ training of the trainers
อืมค่ะ
นะครับ เพื่อที่จะให้องค์ความรู้ต่างๆหรือว่า best practice ต่างๆที่เราได้ค้นคว้าแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันมานะครับไม่เฉพาะจากทางทีมจุฬา
ค่ะ ค่ะ
นะครับกับทางทีมวิศวกรของทางกทมเองนะครับเจ้าหน้าที่กทมนะครับกระทรวงคมนาคมทางตำรวจซึ่งมีบทบาทเยอะมากนะครับทำยังไงให้สามารถที่จะขยายผลตรงจุดนี้ต่อได้อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะมา
ทางก่อนอืม ค่ะ ตำรวจ ค่ะ
วางเป็นโครงสร้างนะครับแล้วก็ทิศทางเดินต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับในอนาคต
เพื่อที่จะขยายผลไปใช้กับพื้นที่อื่นๆค่ะ
นะฮะ ให้มีความยั่งยืนมากขึ้นถูกต้องนะครับ
อืมค่ะค่ะอยากจะขอกลับไปนิดนึงค่ะว่าตอนที่อาจารย์ ทำตัว flow management นะคะว่าอาจารย์ใช้ know how หรือใช้โปรแกรมหรือว่าใช้ tools ในอันไหนในการทำงานนะคะเห็นเคยได้ยินมาว่ามีจุฬา SSS ค่ะว่าคืออะไรนะคะ
ครับก็ เนื่องจากว่าเราเป็นนักวิชาการด้วย
ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากทำงานด้านของวิศวกรรมเนี่ยก็คือดังนั้นเราก็เลยลองหา
ค่ะ
เครื่องมือนะครับในทางวิชาการว่าจะเข้าไปแก้ปัญหาเข้าไปช่วยวิเคราะห์นะครับปัญหาจราจรเนี่ย
ค่ะ วิเคราะห์อืมค่ะ
เราก็เลยลองหาตัวซอฟต์แวร์
ค่ะ
นะครับที่สามารถใช้ช่วยในการจำลองนะครับ
อืม
สถานการณ์จราจรการเคลื่อนที่นะครับของยวดยานพาหนะต่างๆนะครับซึ่ง
ค่ะ อืม
จากการลอง หาดูนะครับมีหลายตัวมากแต่ว่าสุดท้ายเราเลือกตัวที่เรียกว่า
ค่ะ
SUMO
ซูโม่ค่ะ
SUMO นะครับก็ย่อมาจาก
SUMO
Simulation of Urban Mobility นะครับก็เป็นซอฟต์แวร์ที่
ค่ะ
พัฒนาที่เยอรมันนะครับสถาบัน
อืม
ระบบขนส่งที่โน่นแล้วก็ข้อดีหลักก็คือเป็นซอฟต์แวร์ประเภทOpen
ค่ะ
Source หมายความว่า
อืมค่ะ
เราสามารถเอามาพัฒนาต่อยอดได้นะครับให้ตรงกับในส่วนของความต้องการเฉพาะของเรานะครับ
ค่ะ อืม
ในโครงการเองก็คือเราก็เลยนะครับเอาซอฟต์แวร์ตัวนั้นมาพัฒนาต่อออกมานะครับ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ตรงกับพื้นที่สาทรนะครับที่เป็นพื้นที่เป้าหมายในการศึกษาในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการเพิ่มฟังก์ชันหลายอย่างเข้าไปที่ผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ในตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ใส่มานะครับ
อืมค่ะ
อันหนึงก็คือเราทำให้ก็คือในส่วนของตัว Sumo เนี่ยสามารถพัฒนาต่อออกมาคล้ายๆกับเป็น ถ้าหากว่าการฝึกนักบินคือเป็น Flight Simulator ต้องมีคือ
โอ้ค่ะ ค่ะ
เครื่องมือที่ช่วยในการฝึก
ฝึก
สถานการณ์ต่างๆนะครับตรงนี้คล้ายกันคือเราเอา
อ๋อค่ะ
Sumo มาพัฒนาเป็น เราตั้งชื่อเป็นจุฬา SSS
ค่ะ
นะครับก็คือ จุฬา สาทร
สาทร
นะครับ S ตัวแรกก็สาทรแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
S ตัวที่ 2 ก็ Sumo
ซูโม่ค่ะ
นะครับ S ตัวที่ 3 ก็ Simulator
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่เราพยายามจะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้คล้ายๆกับเป็น Flight Simulator เพื่อฝึกนักบิน แต่ตอนนี้เนี่ยก็คือนักบินจะขึ้นเครื่องลงเครื่องสถานการณ์สนามบินยังไงของเราเราเป็นระบบเราเป็นจราจรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พัฒนาขึ้นมาเพื่อที่ให้มีการจำลองสถานการณ์การจราจรรถเคลื่อนต่างๆโดยใช้ข้อมูลจริงที่เราเก็บมาทั้งหมด
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีการปรับเทียบความถูกต้องนะครับให้แบบจำลองที่เราจำลองในคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ให้ผลเช่นในเรื่องของระยะเวลาการเดินทางนะครับ
อืม
Queue length ที่มีการเพิ่มลดนะครับตามเวลา
ค่ะคือหางแถวหรือว่าอะไร
หางแถวนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ก็ใกล้เคียงกันกับที่เกิดขึ้นจริงนะครับที่เราไปเก็บข้อมูลมาก็ปรับเทียบนะครับ
อื ม ค่ะ
แล้วก็มีการสร้างเป็นส่วนที่เป็นGUI Graphical User Interface
ค่ะ
นะครับเพื่อที่จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปควบคุมสัญญาณไฟจราจร
อืมค่ะ
แล้วก็อ่านข้อมูลจากเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ใน simulator นะครับสถานการณ์จะเหมือนกันกับที่เช่นทางตำรวจจราจรสามารถจะใช้ข้อมูลจากเซ็นเซอร์นะครับเอามาประมวลแล้วก็ตัดสินใจปรับเปลี่ยนสัญญาณไฟจราจรต่างๆนะครับทันทีนะฮะก็อันนี้ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ มีการไป ทำเป็นเวิร์กช็อปนะครับร่วมกันนะครับกับทาง
เป็นเวิร์กช็อป อืมค่ะ
ทีมของทางกทมนะครับ
ค่ะ
ทางวิศวกร ทางด้านของ Traffic Engineering นะครับทาง
ค่ะ
ตำรวจจราจรซึ่งก็คือท่านก็จะ
อืม
สามารถให้คอมเมนต์ต่างๆว่าน่าจะต้องมีการพัฒนาปรับปรุงต่อยอดอย่างไร นะครับเพื่อให้ระบบตรงนี้เนี่ยสามารถจะเอามาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับใน
อืมค่ะ อืมค่ะ
อนาคตนะครับ
ค่ะ คือได้อาจารย์ได้ อ่า develop หรือว่าได้ปรับปรุงเจ้าโปรแกรมตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็นำไปให้ตำรวจจราจรได้ลองใช้
ครับ
แล้วก็ได้ feedback กลับมาค่ะ แล้วก็ทำการปรับปรุงให้เหมาะสม
ครับ
ค่ะ
ครับ
ต่อไปใช่ไหมคะ ค่ะ ก็ หลังจากที่ฟังอาจารย์เล่ามาก็มีผู้เกี่ยวข้องหลายส่วนเลยค่ะ ไม่ทราบว่า จากที่อาจารย์ทำงานมาหน่วยงานเหล่านี้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างไรบ้างคะทุกภาคส่วนทำงานร่วมกันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในส่วนของทางทีมเรานะครับก็คือทั้งนิสิตทั้งอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
เรา ไปปฏิบัติงานนะครับในช่วงที่มีการทดลองจริง
ค่ะ ค่ะ
โดยอย่างใกล้ชิดร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร
อย่างใกล้ชิดค่ะ คือลงพื้นที่จริงเลย
ลงพื้นที่จริงนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้เราได้เห็น ข้อเท็จจริงอันหนึ่งซึ่งผู้สัญจรทั่วไปในกรุงเทพอาจจะยังไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ อาจจะ ค่ะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่าน ทางตำรวจจราจรท่านทำงานหนักมาก
ค่ะ
แล้วก็ทุ่มเทมากนะครับก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการเช่นตอนเช้าแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
ตีห้ากว่าๆท่านก็ประชุมพลละ
รวมพลประชุม
รวมพล เพื่อที่จะคือเพราะพอตี 5:40ก็เริ่มจากการจราจร
ค่ะ อืมเด็กๆเริ่มเข้ามาเรียนค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เริ่มที่จะสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเพียงก็คือท่านทำงานตั้งแต่เช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ ฝนจะตก แดดจะออกเนี่ยท่านก็ต้องอยู่ตรงนั้นนะครับก็
อืม ค่ะ
ได้ใจทีมเราไปเต็มๆเลยนะครับถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ ได้ใจค่ะ
ก็ แล้วการจราจรของบ้านเรามันก็ไม่ใช่จะมีแค่ช่วงเช้าปั๊บแล้วหายไปตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ตั้งแต่เช้ามืดจนกระทั่งก็คือมืดค่ำนะครับก็คือท่านก็ต้อง
อือฮึ ใช่ค่ะ ค่ะ มืดค่ำ 2-3 ทุ่มอืมค่ะ
อยู่ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็ทางทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเนี่ยทุ่มเทมากนะครับแล้วก็ในส่วนของทางหน่วยงานที่ช่วยสนับสนุนต่างๆนะครับในส่วนของทางกทมเองในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนก็คือตระหนักถึงปัญหานะครับแล้วก็
ค่ะ
ถึงแม้ปัญหาจะมีขนาดที่ใหญ่มาก
ค่ะ
ใหญ่มากๆเมื่อเทียบกับคือขนาดของหน่วยงานเหล่านี้ที่จะเข้ามาคือบริหารจัดการนะครับแต่ว่าท่านก็ทำเต็มที่นะครับก็คิดว่าคือเรื่องใจเนี่ยมาก่อนนะครับถ้าก็คือมีทีมหน่วยงานทุ่มเทปั๊บตรงจุดเนี้ย
ค่ะ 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 ทุกฝ่ายแบบว่าค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่า เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าสำคัญมากก็คือในเรื่องของทางในโครงการสาทรโมเดลเองเนี่ยเห็นเป็นสัญญาณที่ดีในเรื่องของบริษัทภาค
อ๋อภาคเอกชนค่ะ
เอกชน เองก็คือก็จะพยายามที่ยื่นมือเข้ามานะครับเพื่อขอมีส่วนร่วมนะครับในการที่จะเข้ามาเสนอแนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้ามา ร่วมคิด
ค่ะ
แล้วก็หลายๆกรณีก็คือร่วมทำเลย
ค่ะ
นะครับในการที่จะคือแก้ปัญหาจราจรร่วมกันก็คิดว่าเป็นถ้าหากว่าสามารถที่จะทำให้โมเมนตัมในลักษณะแบบนี้นะครับที่มีการดึงการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับเข้ามา
อืม ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันเสริม
ช่วยกันเสริมค่ะ
นะครับในการที่จะหาวิธีการต่างๆนะครับก็คือ ปรับสมดุล
ค่ะ
การจราจร นะครับก็คือมันมีติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับแต่ว่าถ้าทุกฝ่ายสามารถที่จะคือช่วยกันแล้วก็อยู่ร่วมกันได้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาไป
ค่ะ
คิดว่าก็น่าจะสามารถที่จะ เป็นอย่างน้อยเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับในการที่จะคือเข้ามาช่วยกันแก้ปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ คือทุกคน เริ่มมาจากใจก่อน แล้วก็ค่อยๆช่วยกันพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาต่อไปนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ หลังจากที่ได้ฟังความรู้จากอาจารย์มาพอสมควรนะคะ อยากให้อาจารย์ฝากข้อคิดแก่ผู้ฟังรายการค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นเยาวชนหรือว่า เด็กๆที่มีความสนใจในศาสตร์ทางวิศวกรรมค่ะ
ก็นะครับคือในเรื่องของงานทางด้านของวิศวกรรมนะครับก็คือเป็นกลไกหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญในการที่จะ
ค่ะ
ช่วยผลักดันให้เกิดการพัฒนาและแก้ปัญหาจริงนะครับสำหรับสังคมแล้วก็ประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าหากว่า ทางผู้ฟังน้องๆเยาวชนนะครับมีความสนใจนะครับงานทางด้านนี้นะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ศึกษา
ค่ะ
นะครับต่อที่ในส่วนของสายทางด้านของวิศวกรรมที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
ด้านของการแก้ปัญหาจราจร
ค่ะ
นะครับอาจจะเป็นทางวิศวกรรมขนส่งโดยตรงนะครับอาจจะเป็นทางด้านของ
ค่ะ
แม้กระทั่งเช่นคอมพิวเตอร์
อืมค่ะ
นะครับสื่อสาร
ค่ะ
นะครับเหล่านั้นก็เป็นเทคโนโลยีที่ในระยะหลังเนี่ยก็เอาเข้ามาช่วย
อื
นะครับ
มค่ะ
ในบริบทของด้านเช่นเทคโนโลยีระบบโทรคมนาคม ที่เอามาประยุกต์ใช้
ค่ะ
ออกมาทำให้ ถนนโครงข่ายชาญฉลาดมากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับบริหารจัดการได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นทางสายทางด้านไหนนะครับก็สามารถที่จะเอาเข้ามานะครับ
ค่ะ
ผนวกนะครับแล้วก็คือก็สามารถที่เข้ามาช่วยนะครับในการแก้ปัญหาได้
ค่ะ ช่วยแก้ปัญหาได้ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ค่ะขอขอบคุณวิทยากรของเรารองศาสตราจารย์ดรเชาวน์ดิศ อัศวกุลในวันนี้นะคะที่สละเวลามาพูดจาประสาช่างของกับเราในเช้าวันนี้นะคะก็ก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะคะก็เช่นเดิมมีคำถามร่วมชิงรางวัล Flash Drive จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะคะ โดยในคำถามในวันนี้มีคำถามคือจุฬา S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  3ตัวเนี่ยนะคะมีชื่อเต็มว่าอะไร จุฬา SSS มีชื่อเต็มว่าอะไรค่ะ ตอบคำถามหลังจากจบรายการนะคะ ตอบเข้ามากันได้ที่ Line @chula engineering ค่ะ ค่ะ และหากท่านผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือข้อติชมรายการนะคะ ก็สามารถส่งมาได้ที่อีเมล info@eng.chula.ac.th ค่ะ หรือฟังรายการย้อนหลังได้ที่เว็บเพจของคณะนะคะ www.eng.chula.ac.th ค่ะ ค่ะ และในวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณผู้รับฟังที่ติดตามรายการเรามานะคะ ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ